สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสิริกร แสงวิจิตร คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชานวัตกรรมการจัดการศิลปวัฒนธรรมค่ะ ดิฉันเชื่อว่าแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการเรียน การงาน หรือไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ วันนี้ในโครงการกว่าจะมาเป็น ดิฉันเลยเลือกสัมภาษณ์รุ่นพี่ในสาขาตนเอง เพื่อหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมค่ะ ก็ขอเชิญพี่เพลงได้เลยนะคะ
ค่ะก็สวัสดี
สวัสดีค่ะ เชิญแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะก็ชื่อนางสาวรุ่งไพลินสายคำมานะคะเป็นนิสิตชั้นปีที่สามของสาขานวัตกรรมการจัดการศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ข้อแรกนะคะ ทำไมพี่เพลงถึงตัดสินใจมาเรียนสาขานี้คะ
ต้องถ้าถามถึงแรงบันดาลใจเนี่ยต้องเกิดจากความชอบของตัวพี่ก่อนเนาะพี่เนี่ยมีความชอบเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วสาขานี้เนี่ยพี่มองว่ามันตอบโจทย์ในความชอบของพี่ด้วยแล้วก็ในอีกแบบหนึ่งก็คือเอ่อพี่จะได้เสริมความรู้ในเรื่องของการนำศิลปะวัฒนธรรมหรือความชอบที่พี่ชอบเนี่ยไปพัฒนากลายเป็นเอ่ออาชีพในฝันของพี่ในอนาคตก็เป็นได้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเล็กๆของพี่
ค่ะ แล้วอุปสรรคในการเรียนคืออะไรอะคะ
อุปสรรคในการเรียนเนาะด้วยความที่พี่มาเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะการที่จะต้องเข้ามาปรับตัวเพื่อเข้ากับสังคมที่เนี่ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากในตอนแรกแล้วก็แต่ละคนเนี่ยร้อยพ่อพันแม่เราไม่รู้หรอกว่านิสัยของแต่ละคนเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้เป็นอุปสรรคหนึ่งที่พวกเราแอคมี่ต้องเจออีกอย่างหนึ่งก็คือความท้าทายในการทำงานเนาะด้วยความที่การทำงานของพวกเราเนี่ยมีอยู่หลาย หน้าที่เรามีหน้าที่ของตัวเองที่แตกต่างกันทำให้การทำงานรวมกันบางครั้งเนี่ยเราเกิดปัญหาในการสื่อสารที่ไม่ตรงกันบ้างในจุดนี้ก็จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวเช่นเดียวกัน
แล้วถ้าพี่เพลงเนี่ยเกิดภาวะหมดไฟเนี่ย พี่เพลงหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมอะไรให้ตนเองอะคะ
เอ่อภาวะหมดไฟเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกมากสำหรับพวกเราเอ่อสำหรับตัวพี่เองเนี่ยพี่จะเอ่อหยุดทุกอย่างก่อนเอ่อแล้วก็มาจัดลำดับความสำคัญในชีวิตตัวเองว่าพี่ต้องทำอะไรก่อนอย่างอย่างหรือหลังก่อนหรือหลังเนาะแล้วก็เอ่อเหมือนพอเราได้ตารางตรงนี้มาแล้วเนี่ยพี่จะ add gap ให้ตัวเองแบบว่าเป็นเวลาว่างที่พี่จะเอาเวลาเนี้ยไปทำในสิ่งที่พี่ชอบหรืองานอดิเรกที่ว่าพี่ไม่ค่อยได้ทำนาน หรือถ้าเอ่อเป็นตรงกับช่วงที่เหมือนกับว่าเรามีวันหยุดยาวอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะกลับบ้านเพื่อที่เหมือนกับว่าไปชาร์จแบตละกันใช้คำว่าชาร์จแบตไปเติมแรงใจให้ตัวเองกลับมามีไฟใหม่เพื่อที่จะกลับมาลุยตรงนี้อีกครั้ง
ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เพลงมากๆนะคะ